สปอยเพิ่มเติมของมังงะวันพีชในตอนที่หนึ่งหนึ่งเจ็ดสามในตอนนี้มีชื่อตอนว่ารุ่นของนักรบ โดยที่หน้าปกตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่อุซปเนี่ยได้ทาน้ำผึ้งเอาไว้ที่ปลายจมูกเพื่อที่เขาเนี่ยจะใช้จับแมลงปีกหางเท้ามันเนี่ยก็กลับมีชอปเปอร์ได้แอบอยู่หลังต้นไม้พร้อมกับเลียปากแล้วก็มองน้ำผึ้งของอุซป และเนื้อหาในตอนนี้ก็จะเริ่มต้นมาที่เรื่องราวของดอลลี่และโกโบกี้ซึ่งในตอนนี้พวกเขาเนี่ยเข้าโจมตีหมู่บ้านทางตะวันตก ซึ่งเราก็จะได้เห็นนะว่าโซโล เขานั้นได้กระโดดขึ้นหัวเหล่าคนยักษ์เพราะว่าโดยวิธีนี้จะทำให้โซโลนั้นไม่ถูกคนยักษ์นั้นล้อมละมันเนี่ยก็ยังทำให้เขานั้นไม่ได้รับผลกระทบของโดมิเลซี่อีกด้วย และหลังจากนั้นโซโลนั้นก็ได้กระโดดสูงขึ้นพร้อมกับใช้วิชาสามดาบนั้นโจมตีเหล่าคนยักษ์พวกนั้น และหลังจากนั้นดอลลี่และก็โบกี้ในร่างปีศาจเนี่ยพวกเขานั้นก็ได้เข้าโจมตีโซโลพร้อมกันแต่ว่าโซโลนั้นก็ได้ใช้ดาบนั้นผลักตัวเองออกไป มันก็เลยทำให้สุดท้ายและดอลลี่และก็โบกี้เนี่ยหันดาบกลับมาโจมตีกันเหมือนที่ลิตเติ้ลการ์เด้นแต่ว่าในครั้งนี้การโจมตีของพวกเขาเนี่ยมันได้ฟันและก็ตัดร่างกายส่วนต่างๆของพวกเขานั้นออกมา แต่ภาพกลับไปที่บุ๊กในตอนนั้นบุ๊กนั้นยังถูกจับแต่ว่าเขาเนี่ยก็ได้คลานมาเรื่อยๆจนถึงกุนโกะซึ่งบุ๊กนั้นเรียกกุนโกะนะว่าเจ้าหญิงชูริโดยที่บุ๊กนั้นคิดว่ากุนโกะเนี่ยจะต้องมีความเกี่ยวข้องกับเจ้าหญิงชูริแน่นอนเพราะว่าในตอนนี้เจ้าหญิงชูรินี่ก็น่าจะมีอายุแปดสิบปีแล้ว ซึ่งในตอนนั้นบุ๊กเนี่ยมีใบหน้าที่โกรธจัดพร้อมกับพูดออกมานะว่าใบหน้านั้นผมสีฟ้าดวงตาที่สีต่างกันและก็มีความเกี่ยวข้องกับดินแดนศักดิ์สิทธิ์ยิ่งไม่ต้องพูดถึงความรักของเธอที่มีต่อเพลงของฉันทุกอย่างมันตรงกันไปหมดเธอจะต้องเป็นเจ้าหญิงชูริแน่ๆฉันไม่อยากจะจดจำเธอเลยแม้แต่น้อยเธอนั้นคือคนที่ฆ่าพ่อตัวเองและชายคนนั้นที่เธอนั้นฆ่าไปเนี่ยเขานั่นคือผู้มีพระคุณของฉันและฉันก็ติดหนี้บุญคุณเขาอยู่มากมาย ซึ่งหลังจากที่ได้ยินเสียงของบุ๊กเนี่ยกุนโกะเนี่ยก็เริ่มกลับมามีสติครั้งแต่ว่าท่านนิมเนี่ยก็พยายามควบคุมร่างกายเธอต่อไปและหลังจากนั้นเนี่ยท่านนิมก็บอกนะว่ากุนโกะอย่าบอกนะว่าเธอนั้นเริ่มจะจำอะไรได้แล้วนะ และหลังจากนั้นกุนโกะเนี่ยก็ได้บอกให้บุ๊กหนีไป แล้วกุนโกะเนี่ยก็ได้ใช้ความสามารถของเธอนั้นปลดปล่อยบุ๊กพร้อมกับกลุ่มหมวกฟางที่ถูกลูกศรนั้นจับเอาไว้ แต่ว่าหลังจากนั้นท่านนิมเนี่ยก็ได้เข้าควบคุมร่างกายกุนโกะอีกครั้งและท่านนิมเนี่ยก็ได้เข้าโจมตีใส่บุ๊ก ซึ่งในขณะเดียวกันซันจิเขาเนี่ยก็ได้มาถึงสถานที่ที่พวกนามิเนี่ยอยู่ในตอนนั้นซึ่งพวกนามิเนี่ยถูกปล่อยตัวแล้วแต่ว่าโรบินเนี่ยยังไม่สามารถขยับตัวได้เพราะพลังหนามซัมเมอร์ ตัดภาพไปที่พวกลิบลี่ในตอนนั้นพวกเธอนั้นมาถึงสถานที่ที่พวกเด็กๆนั้นอยู่แต่ว่าปีศาจฟันร้ายนิกาเนี่ยก็ได้เข้ามาห้ามเอาไว้ พวกของลิบลี่เนี่ยก็เลยเข้าโจมตีและก็บอกนะว่าพวกเรานั้นอยู่ในรุ่นที่ยังเป็นนักรบแต่ว่าปีศาจฟันร้ายนิกามันก็ได้ป้องกันการโจมตีและก็ได้โจมตีสวนกลับ ส่วนทางด้านเกิร์ลโกเบิร์ตและโรสพวกเขาเนี่ยก็อยู่บริเวณใกล้ๆตรงนั้นแต่ว่าด้วยการวิ่งไปในตอนนี้พวกเขาเนี่ยคงจะไม่ทันที่จะไปช่วยพวกลิบลี่ที่กำลังจะถูกโจมตีแน่ เกิร์ลและก็โกเบิร์กก็เลยจะใช้การโจมตีประสานนั้นโจมตีสายฟันร้ายนิกาแต่ว่าโรสก็บอกนะว่าเขานั้นขอร่วมด้วย และในหน้าสุดท้ายก็จะแทงเกิร์ดโกเบิร์กและก็โรสท่าโจมตีประสานที่เหมือนกับดอลลี่และก็โบกี้ ซึ่งการโจมตีนั้นทะลุผ่านตัวปีศาจฟันร้ายนิกาจนมันตกลงไปใส่ซอมเมอร์ ซอมเมอร์นั้นก็เลยใช้กระบองหนามเนี่ยฟาดใส่ปีศาจฟันร้ายนิกาจนมันกระเด็นไป แต่ว่าทิศทางที่ปีศาจฝันร้ายนิกะนั้นกระเด็นไปเนี่ยมันคือเรือที่ใช้ในการขนส่งเด็กๆคนยักษ์ และก็แน่นอนนะว่าด้วยขนาดตัวของปีศาจฝันร้ายนิกะมันก็ได้ทำให้เรือลำนั้นนั้นจมลงทันที ซึ่งเราจะได้เห็นซัมเมอร์นั้นทำสีหน้าช็อกนะฮะพร้อมกับคำพูดที่บอกนะว่าซวยแล้วไง และหลังจากนั้นเนื้อหานั้นก็ได้ตัดจบพร้อมกับข้อความที่บอกนะว่าที่หน้าวันพีชไม่งด โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดของสปอยเพิ่มเติมในคลิปนี้นะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราสำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ